คูณสิบแล้วครับตอนนี้ ไปถึงคูณสิบเอ็ดแล้ว คูณสิบสองมาไหม คูณสิบสองหมดแล้วครับหมดที่คูณสิบสามครับ เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่รอบนี้
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับในช่อง Slot Game วันนี้ Slot Game นำเกม BattleGround Royale มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ก่อนไปเริ่มเกมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Slot Game ด้วยนะครับ ไปกันเลย วันนี้ Slot Game พกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทเบาๆ หนึ่งพัน เบาๆ เราก็จะเริ่มที่ bet หนึ่งก้อนล้างเกลือกันเหมือนเดิม ล้างเกลือกันก่อน ไปกันเลยนะฮะล้างเกลือเบาๆเห็นว่าเกมนี้แตกหนักเหมือนกันนะครับจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า จะสมคำล่ำลือหรือเปล่าเกมนี้ BattleGround Royale มาถึงก็คูณครับ คูณไป คูณไปครับ คูณไป โอ้โห มาถึงก็รางวัลก้อนโตเลยนะครับ เป็นเงินรางวัลก้อนโตเท่าไหร่ เป็นก้อนโต ยี่สิบบาท สามสิบ สตางค์ อ้าว เอาไปกันต่อ ไปกันต่อไปครับ ยาวไปครับ ยาวไป ไปครับ อ่า สี่บาท ไปกันต่อ ไปกันต่อคูณสอง มีลุ้นครับ มีลุ้นตอนนี้ มีวายมาครับ ยิงครับ เออ ยิงไปอีก โอ้โห ยิงอีก เออไปครับ รอบแรก รอบแรกก็จัดเต็มเลยครับ โอ้โห รอบล้างเกลือของเรา รอบล้างเกลือของเราเป็นเท่าไหร่ เป็นรางวัลก้อนโต ยี่สิบหก บาท โอเค เยี่ยมเยอะ เยี่ยมมาก วันนี้ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ เราจะใช้ สิบบาทซื้อฟีเจอร์ดีไหม สิบบาทซื้อฟีเจอร์ไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองซื้อฟีเจอร์กันดูสิบรอบ จะรอดหรือเปล่า ไปกันครับ ไปกัน ไปกันเลยนะครับ แปดรอบหมุนฟรี รอบหมุนฟรีครับ จะเป็นยังไงครับ มาลุ้นกันไปครับ หกรอบครับตอนนี้อืม ตอนนี้เบาๆ เบาๆเลยครับ เบาๆ ยังไม่มีอะไรออกมาเลยครับ ไปครับอ่าเหมาแผงครับจังหวะนี้เหมาแผงอีกแล้ว เหมาไหมเหมาไหมเหมาไหมเหมาอีกรอบไหม ไปครับเหมาอีกรอบครับ ตอนนี้หมดแล้วโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตเท่าไหร่ เงินรางวัลก้อนโตสองร้อยสามสิบห้าบาทโอเค จะได้เท่าทุนหรือเปล่าทุนเราอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะ ไปครับมีกระสุนปืนมาโอ้โห ไปครับ รอบแรกเหมาไปครึ่งแผง รอบนี้ไม่ได้เท่าไหร่เลยนะครับ รอบนี้เป็นรางวัลก้อนโตสองร้อยแปดสิบสี่บาท ยังได้อยู่ครับยังได้ลุ้นครับหมุนรอบสุดท้ายมีกระสุนมา กระสุนมาไม่มีอะไรเกิด เป็นเงินรางวัลรวมห้าร้อยยี่สิบสามบาทโอ้โห เอาละวิกฤตแล้วครับตอนนี้ หมุน ออโต้ไปสิบรอบ สงสัยไปออกร้านเกลือเมื่อกี้เยอะไปหน่อยนะครับ มาแล้ววายครับวายมา ไปต่อครับ combo สาม combo สี่มาไหม combo สี่มาครับ combo ห้า combo ห้ามา มาแล้ว combo หกก็มาครับ ไปครับไปกันต่อครับเท่าไหร่ครับตอนนี้ เป็นเท่าไหร่ครับขออนุญาตกดข้ามนะครับเป็นรางวัลก้อนโตสองร้อยเก้าสิบบาท อ่า ไปต่อครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อกี้มีลุ้น scatter แต่ไม่ได้ครับ มาครับวายมาแล้วตอนนี้ โอ้โหยิงครับยิงรัวๆยิงรัวๆ ไปครับรัวรัวไปครับรัวไป ไปครับเป็นรางวัลก้อนโต สองร้อยยี่สิบสี่บาทเออ ไปต่อครับ ตอนนี้ได้กำไรมาสองร้อยแล้วครับ ไปเรืออีกหนึ่งรอบ ไม่ออกนะครับ จังหวะนี้ต้องเพิ่มไปยี่สิบแล้วครับเพิ่มเบ็ดไปเพิ่มเบ็ดไปยาวๆ ไปครับสิบรอบ จะมาหรือเปล่าจะมาหรือจะไปครับ มาแล้วปืนครับปืนเรามาแล้ว คูณสอง คูณสามไป คูณสามไปเหมาไปหมดแผง คูณสี่คูณห้าคูณห้าคูณห้ามาอีก ไปอีกแผง มาแล้วครับคูณหกมาแล้วครับ คูณหกหมดแล้วโอ้โห ตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะครับเป็นรางวัลเมกะครับแปดร้อยสิบหกบาท ไปต่อ ไปกันต่อครับอ่ะคูณห้าต่อ คูณห้าต่อ โอ้โหโอ้โห รัวครับรัวรัวตอนนี้รัวรัว ไปเหมา อ้าว โอ้รอบนี้เป็นเท่าไหร่ครับ เงินรางวัลก้อนโตของเรา เมกาไปแล้วทะลุเมกาไปแล้วนะครับขออนุญาตกดเข้าไปเป็น super mega หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท โอ้โหเข้าอีกรอบครับตอนนี้ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปรัวๆครับรัวๆ เงินรางวัลก้อนโตเท่าไหร่รอบนี้ ห้าร้อยแปดสิบบาท ไปกันครับเงิน หนึ่งพัน ของเราจะปั้นไปถึงหลักหมื่นไหม มาดูกันนะมี scatter ให้เราลุ้นอีก เอาไม่ได้นะเสียใจนะรอบนี้ ไปครับไปต่อ คูณสี่คูณสี่มาไหมไม่มาครับ ไม่มา ไปครับงั้นไปกันต่อสามสิบบาทครับสามสิบบาท ไปครับ มี scatter ให้เราลุ้นมาให้ลุ้นอีกมาให้ลุ้นอีก จะมาไหมไม่มานะครับ ไปต่อครับสามรอบ สองรอบอ่ะ สองรอบ อืมตอนนี้เกลือมากเลยนะครับตอนนี้ ไปกันต่อหมุนที่ห้าสิบบาทอ่ะ ไปครับมาดูกันห้าสิบบาท อีกสองรอบครับอีกสองรอบ อีกหนึ่งรอบ มาแล้ว มาแล้วครับเข้าแล้วเข้า feature แล้วตอนนี้ เป็นยังไงวายครับวายมา วายที่สอง วายที่สามครับวายที่สาม ไปกันต่อครับวายที่สี่วายที่ห้าคูณห้าไป คูณห้าไปคูณหกมาแล้ว คูณเจ็ดต่อครับคูณเจ็ดต่อ เป็นห้าสิบของเรา มาในไม้สุดท้าย คูณสิบแล้วครับตอนนี้ ไปถึงคูณสิบเอ็ดแล้ว คูณสิบสองมาไหม คูณสิบสองหมดแล้วครับ ถึงหมดที่คูณสิบสามครับ เป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่รอบนี้ รอบนี้นะครับ ถือว่าหืดจัดเลยนะครับ ตอนแรกๆไม่ออกเลยนะครับ แต่ก็มาได้ไม้สุดท้ายนะครับ มาที่ bet ห้าสิบ bet ห้าสิบของเรา เป็นเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันนะครับ เป็น super mega ไปแล้วครับ ยอดรวมอยู่ที่ หกพันเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ ทุน หนึ่งพัน ของเราปั้นไปถึงหก ตอนนี้ได้กำไรมาที่ แปดพันยี่ แปดพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ เกมนี้ BattleGround Royale ถือว่าแตกหนักแตกจริงแตกมากเหมือนกันนะครับ อ่า ก่อนจากกันไปนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Slot game ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับ ว่า Slot game จะเอาเกมอะไรมาให้รับชมกันต่อไปนะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะ สวัสดีครับ